This is Thai PBS Podcast. View the world via the voice.
สวัสดีครับเข้าสู่เศรษฐกิจติดบ้านนะครับวันนี้จะมาคุยถึงเรื่องของประเด็นนโยบายที่เคยถูกหยิบยกขึ้นมาพูดนะครับกล่าวคือจะมีการซื้อหนี้นะครับและจากนั้นก็จะทำให้ประชาชนนั้นปลดจากหนี้ไปแต่ที่ผ่านมาเนี่ยการซื้อหนี้เนี่ยจะทำกับหนี้ที่อาจจะมีสินทรัพย์ค้ำประกันแล้วก็เอาสิ่งนั้นเนี่ยเอาไปขายต่อบริหารจัดการได้แต่การซื้อหนี้ซึ่งเป็นหนี้การบริโภคนี้ก็มีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วให้ประโยชน์อะไรกับสังคมไทยถ้าจะทำจริงต้องเดินหน้าอย่างไรพูดคุยประเด็นนี้กันนะครับกับอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เกียรติอนันต์ ล้วนแก้วอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับปกติผมได้ยินว่าซื้อหนี้เนี่ยจะเป็นหนี้พวกขนาดใหญ่เนาะที่สมมุติว่าเขามีสินทรัพย์ค้ำประกันก็เอาที่ดินของเขามาแล้วก็จะเป็น NPA จากนั้นก็เอาไปขายแต่การซื้อหนี้ภาคประชาชน ไม่ค่อยเคยได้ยินอาจารย์มันคืออะไรอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงฮะ
คือต้องเข้าใจว่าซื้อหนี้แบบ NPA มันคือซื้อหนี้ในภาคการเงิน นั่นคือมองในมุมธุรกิจ ว่ายังไงต้องหาทาง cut loss หรือคุ้มค่าบ้างแหละ
โอเค
นะครับแต่ว่าทางอันนี้มันคือซื้อหนี้เชิงนโยบาย
ครับ
เพื่อช่วยเหลือประชาชน เพราะฉะนั้นวิธีคิดจะต่างกัน
ครับ
เราถึงเห็นว่ามันถึงต้องกำหนดว่าใช้เงินวงเงินหนี้ไม่เกิน100,000แล้วก็บรรเทาการภาระการชำระหนี้แต่มันไม่ได้มองต่อเอ๊ะเนื่องจากเป็นหนี้ที่ไม่มีทรัพย์สินอะไรเลย มันจะไปต่อยอดยังไง ต้องเข้าใจว่าธรรมชาติสองตัวนี้มันไม่เหมือนกันก่อน
โอเค
หรือถ้าพูดง่ายๆคือนี่คือการซื้อหนี้ทางการเมือง อันนั้นคือซื้อหนี้ทางธุรกิจครับ
โอเค ครับทีนี้ถามที่อาจารย์เวลาที่เขาบอกว่ามีการซื้อขายคนที่ซื้อไปย่อมจะต้องได้อะไรไปบ้างเพื่อบริหารนะฮะอย่างเช่นผมเคยได้ยินบอกว่าซื้อหนี้มาจากธนาคารและจากนั้นบริษัทเขาก็อาจจะซื้อหนี้มาในราคามูลหนี้ที่ถูกกว่าราคาจริงจากนั้นมีกลไกในการที่จะไปพูดคุยกับลูกหนี้แต่ทีนี้การซื้อหนี้โดยรัฐบาลได้อะไรครับ
จริงๆรัฐบาลคิด2เด้งนะถ้าผมพยายามจะเจาะใจรัฐบาลอยู่เด้งแรกคือแน่นอนเป็นเรื่องของทางการเมืองเพราะว่ามีเวลาแค่4เดือนดังนั้นนโยบายอะไรก็ตามที่ทำให้เกิดผลดีในทางเศรษฐกิจและจะนำไปสู่คะแนนความนิยมที่สูงขึ้นต้องทำเพราะฉะนั้นมองมิตินี้แต่มิติที่2ครับคือนโยบายนี้มันไม่ได้ออกมาโดดๆมันจับคู่มากับตัวของคนละครึ่ง plus ลองนึกภาพ
เอามันโยงกันยังไงครับอาจารย์
คืออย่าลืมว่า1คนที่มีหนี้100,000ส่วนใหญ่คือหนี้การบริโภค
ครับ
ซึ่งเป็นคนที่มีรายได้น้อยชักหน้าไม่ถึงหลัง
ครับ
คนละครึ่ง plus ก็ดีไซน์มาเพื่อให้คนใช้เงินเพิ่มขึ้นเอาเงินหลวงไปต่อเงินราษฎร์
โอ้โหโอเคโอเคเอาเงินหลวงต่อเงินราช
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเงินราษฎร์รู้สึกว่าไม่ต้องใช้หนี้เยอะเหมือนเดิมจะมีเงินในกระเป๋ามากขึ้นกล้าใช้จ่ายมากขึ้นอันนี้ฝั่งหนึ่งพอคนละครึ่ง plus เข้ามาชนปุ๊บมันทำให้กำลังซื้อมันออกไปง่ายขึ้นดึงเงินออกมาได้ง่ายขึ้นเพราะไม่ต้องกังวลเรื่องหนี้ที่อยู่ข้างหลังด้วยครับ
ครับ ก็เลยทำให้เงินสภาพคล่องเข้าไปสู่ระบบเศรษฐกิจเยอะขึ้น
ถูกต้องครับ
ทีนี้อาจารย์คำถามคือว่าสมมุติว่าคนที่มีมูลหนี้ 100,000 บาทนะฮะบางคนจะพูดว่าเราไม่มีในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งเป็นลูกหนี้ที่มีความพยายามในการที่จะชำระหนี้ผ่านโครงการเช่นคุณสู้เราช่วยกล่าวคือพยายามที่จะปิดยอดหรือแม้กระทั่งว่าพยายามจ่ายเยอะที่สุดไกลเกลี่ยกับเจ้าหนี้ก็กลายเป็นว่าคนที่เป็นลูกหนี้ที่ไม่ต้องพยายามผมใช้แบบนี้อาจจะมีความจำเป็นในแยกกันนะฮะ ก็ได้รับความช่วยเหลือในขณะที่คนที่มีความพยายามก็เจอภาระต่อไป อาจารย์มองเรื่อง moral hazard ผมไม่รู้ภาษาไทยเขาแปลว่าอะไรยังไงบ้างครับ
คือมันต้องบอกว่ามันเริ่มต้นจากมันจะเบี้ยวในต้นทาง ถ้าเกิดเราบอกใครก็ได้ที่เป็น100,000แล้วมาเนี่ยคนที่มาส่วนใหญ่คือคนที่ ไม่อยากจะใช้หนี้ อย่าลืมว่าหนี้มันจะมี2กลุ่มคือกลุ่มที่สู้
ครับ
กับกลุ่มที่ไม่สู้หลักการตัวนี้ครับมันควรไปช่วยกลุ่มที่สู้มากกว่า
ครับ
แต่การที่เปิดกว้างด้วยหลักที่บอกว่าทุกคนมีสิทธิ์เข้ามาขอบริการเนี่ยจริงๆแล้วเรากำลังทำร้ายคนที่กำลังสู้
อืม
ซึ่งคนกลุ่มนี้คือคนที่มีโอกาสจะทำให้เงินที่ได้กลับไปเนี่ยฟื้นฟูเศรษฐกิจได้มากกว่าเพราะฉะนั้นนโยบายนี้ไม่ควรจะเท่าเทียมแต่ควรจะมุ่งเป้าสู่กลุ่มที่สู้โดยเฉพาะเลย
ครับ
อันนี้สำคัญมากแล้วมันจะส่งสัญญาณที่ชัดเจนด้วยว่า ต่อไปถ้าเกิดมีนโยบายลักษณะนี้ขึ้นมาหรือแม้แต่นโยบายนี้เฟสต่อไปเนี่ย คุณจะเข้ามาได้เนี่ยคุณต้องมีทางไปของคุณนะ
ครับ
รัฐไม่ใช่การกุศลรัฐเองก็ต้องใช้เงินให้ได้เพราะว่าเงินทุกบาทที่มันลงที่นี่มันหมายถึงคนอื่นที่ไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าต้องจ่ายแบบนี้จ่ายคนที่ไปต่อเพราะถ้าคนเหล่านี้ไปต่อประเทศไปต่อได้ด้วยครับ
ครับอาจารย์ครับถ้าเกิดบอกว่าช่วยก็ได้แต่จะต้องมีการแบ่งกลุ่มคนเป็น3กลุ่มอยากให้อาจารย์ไล่เรียงครับว่าแต่ละกลุ่มมีอะไรและจะต้องช่วยอย่างไรบ้างครับ
กลุ่มแรกนี่คือกลุ่มที่พร้อมและรู้จะทำอะไรอันนี้แค่สนับสนุนในสิ่งที่เขาอยากทำกลุ่มที่2คืออยากจะสู้นะแต่ไม่รู้จะทำอะไรอันนี้การให้คำปรึกษาสำคัญมากกลุ่มที่3คือฉันจะอาศัยมาตรการนี้แหละเอาตัวรอดไปก่อนเป็นวันๆแบบนี้ไม่ต้องไปช่วยเขา
ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ใช้เงินอะไรก็ตามแต่ครับผมจำได้สมัยที่เรียนเศรษฐศาสตร์เคนเซียนนะก็บอกว่าใส่เข้าไปแล้วเนี่ยรัฐบาลใส่เงินเข้าไปต้องดูว่ามีผลต่อเศรษฐกิจเท่าไหร่ที่เรียกว่า multiplier นะครับอาจารย์การที่เราลงเงินแบบนี้ไปแล้วสมมุติติ้งต่างว่ามีการซื้อหนี้ 100,000 ไม่เกิน 100,000 บาทจริงนะครับตัววัดเราสามารถวัดผลทางเศรษฐกิจได้ไหมครับว่านโยบายนี้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลรวมถึงครอบคลุมไปถึงวินัยทางการคลังมากน้อยขนาดไหนครับ
คือแยกสองประเด็นครับประเด็นแรกคือมันมีประสิทธิผลมากน้อยแค่ไหน มันหมายถึงว่าเงินเหล่านี้ถ้าเกิดชาวบ้านเซฟได้
อืม
มันจะหมุนและฟูให้เศรษฐกิจมันฟูไปมากแค่ไหนตรงนี้
ครับ
มันมีคำถามอยู่ว่าเวลาภาระหนี้เขาน้อยลงเนี่ยมันน้อยลงที่ดอก ไม่ใช่ก้อนหนี้หรือน้อยลงที่ก้อนหนี้แต่ว่าต่อเดือนต่อเดือนของเขาอะมันไม่ได้หายไปเยอะเพราะฉะนั้นมันช่วยคนมั่นใจขึ้นแต่ไม่ได้ให้ภาระเขาน้อยลงมันจึงไม่สามารถจะเอาเงินก้อนใหญ่คือแสนกว่าล้านไม่ได้เข้าเศรษฐกิจทั้งแสนล้านนะ
อืม อืม
มันอยู่ในรูปของการช่วยเหลือเพราะฉะนั้นจะค่อยๆออกมาถ้าเป็นแบบนี้เราไม่ได้พูดถึงเรนบอมก้อนใหญ่ที่ทำให้ฝนตกแล้วมีน้ำเอ่อขึ้นมาเต็มอ่างแต่มันคือน้ำที่ค่อยๆไหล
อืมอืม
แต่ในขณะเดียวกันเศรษฐกิจมันชะลอตัวอยู่น้ำก็ค่อยๆรั่วเหมือนกันเพราะฉะนั้นการไหลเข้ามาน้อยแต่รั่วเยอะเนี่ยผลมันอาจจะไม่เต็มที่ก็ได้
ครับ โอเค
นี่ประเด็นที่1ครับทีนี้ประเด็นที่2เนี่ยตัวคูณทวีมันขึ้นอยู่กับความมั่นใจของคนในอนาคตด้วย
อืมอืม อ๋อ
ต่อให้วันนี้หนี้เบาลงแต่มองไปข้างหน้าแล้วเอ้ยมันจะไม่มีงานทำนะงั้นฉันเก็บเงินดีกว่าเงินกลับมาในกระเป๋าแต่ไม่ออกสู่เศรษฐกิจตัวคูณก็ไม่ขยายเหมือนกัน
อ่า โอ้โอเคอาจารย์ครับสมมติจะมีการเดินหน้าว่าต้องทำสมมติว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่นะครับ อาจารย์คิดว่าควรจะมีเงื่อนไขอย่างไร ข้อแรกไม่นำไปสู่การที่เขาจะกลับมาสู่ลูปหนี้ใหม่คือมีหนี้เก่าหายไปละ แล้วก็สร้างหนี้ใหม่ แล้วก็ไม่สามารถทำได้และรอการช่วยเหลือต่อไปนะครับควรต้องใส่เงื่อนไขอะไรเพื่อยังไม่มั่นใจว่าช่วยแล้วนะครับ ยังไม่ทำให้วินัยทางการเงินเสียไปครับ
ต้องใช้นั่นแหละครับเราสู้แล้วรวย plus อะไรประมาณนี้ตั้งชื่อลักษณะนี้คือเข้ามาช่วยหนึ่งคือกรองคนก่อน
ครับอ๋อต้องกรองคน
กรองคนมีอยากให้แบ่งเป็น3กลุ่มครับกลุ่มที่สู้อยู่แล้วต้องการความช่วยเหลือกลุ่มที่อยากจะสู้ต้องการความช่วยเหลือกลุ่มที่ไม่สู้กลุ่มสุดท้ายเขี่ยวไปก่อน
โอเค
แล้วก็กลุ่มหนึ่ง
อาจารย์พอจะเห็นได้ไงวิธีการจำแนกครับอย่างสมมุติว่าคุณสู้เราช่วยนี้ชัดเจนเข้ามาในโครงการเนาะกลุ่มที่2จะพอเข้าใจแต่กลุ่มที่3ซึ่งเราจะดูได้ไงครับอาจารย์ว่าเขาเป็นกลุ่มไหน
ครับ หนึ่งคือลักษณะของการกู้ของเขาไปใช้อะไรเราดูได้ว่าเขากู้เพื่ออะไร
โอ
ตามแห้ล่งเงินกู้สถาบันการเงินเราต้องระบุว่าใช้สินเชื่อเพื่ออะไรหนึ่งครับสองดูประวัติในอดีตเขาว่าเขากู้ซ้ำซากมาแบบนี้เพื่อใช้แบบเดิมหรือเปล่า
ครับ
นะครับแล้วก็3เนี่ยให้ดูเรื่องของพฤติกรรมของเขาในการชำระหนี้
ครับ
คือถ้าเกิด3ตัวนี้เป็นสัญญาณแดงหมดเลยวางไว้ก่อนไม่ใช่ไม่ช่วยนะ
โอเค
แต่ว่าตอนนี้เงินเราจำกัด2กลุ่มแรกช่วยเขาแล้วก็เสริมด้วยการฝึกอาชีพสร้างโอกาสให้ความรู้หรือพาเขาไปสู่โอกาสที่มันไปต่อได้เขาอยากจะสู้บางคนรู้ว่าจะสู้ยังไงเธอแค่ให้เงินฉันช่วยบางคนบอกอยากจะสู้นะแต่ไม่รู้ทางไปอันนี้ต้องการการให้คำปรึกษา
วางไว้ก่อน อ่า ครับ
ทำ2กลุ่มนี้ก่อนแล้ว 2กลุ่มนี้มันจะกลายเป็นเม็ดเงินที่กลับสู่เศรษฐกิจและช่วยกลุ่มที่3ที่หลัง
ครับ ครับ
คือกลุ่มที่3ช่วยวันนี้มันคือเงินที่น้ำซึมบ่อทรายไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
ครับสมมุติว่าไม่ช่วยกลุ่มที่3แล้วก็บอกงั้นไม่เป็นไร งั้นก็เข้าไปสู่หนี้นอกระบบ มีวิธีแก้ไขยังไงไหมครับอาจารย์
คือเราแยกสองประเด็นแยกจากกันคือก้อนนี้เราจะใช้เพื่อช่วยคนให้ไปต่อ
อืม
หรือก้อนนี้เราจะช่วยคนเพื่อออกจากหนี้นอกระบบ
ครับ
มันมีมาตรการที่ไม่เหมือนกันแยกกันไปเลยถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ปุ๊บจะแบ่ง120,000 ล้านเป็น60,000 ล้าน60,000 ล้านแยก2กลุ่มก็ได้
อืม
แล้วไปช่วยหนี้นอกระบบด้วยการกลับเข้ามาสู่สินเชื่อของธนาคารอย่างออมสิน
ครับ
ธกส.หรือกรุงไทยก็ได้นะครับมันช่วยได้เพราะแต่อย่าเอา2ตัวนี้มาปนกันเพราะว่ามันจะมีพลังในการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างกันแบบแรกคือสร้างคนเพื่อให้คนสร้างเศรษฐกิจ
ครับ อืม
แบบที่2คือแค่ช่วยคนไม่จมน้ำตายแต่ว่าเราก็จะอุ้มเข้าไปเรื่อยๆซึ่งไม่รู้จะอุ้มไปถึงเมื่อไหร่
โอ้โห โอเคโอเคทีนี้อาจารย์ถามจากมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์นะครับท่ามกลางบรรยากาศที่ตอนนี้เนี่ยวินัยทางการคลังเราดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เราโดน downgrade outlook ไปแล้วจาก credit rater 2รายด้วยกันนะครับทีนี้อาจารย์มองว่าท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ถ้าจะทำควรต้องมีความพร้อมทางการคลังอย่างไรบ้างครับ
ความพร้อมทางการคลังคือวินัยทางการคลังมันมี2ก้อนคือก้อนของตัวรับเข้ามากับจ่ายออกไป
อืม
คือถ้าเกิดเราจ่ายไปเยอะแต่รับเข้ามาเยอะไม่น่าห่วง
อ่า
ปัญหาตอนนี้คือรับน้อยจ่ายมาก
ครับ
มันเลยทำให้มีข้อกังวลครับดังนั้นวิธีการแก้วินัยทางการคลังในเวลาที่เศรษฐกิจแบบนี้ลดการจ่ายไม่ได้
อืม
เพราะว่ามันมีแต่ตัว G ที่มันจะพาเศรษฐกิจขยับไปได้อันนี้เข้าใจแต่ว่าไอ้ตัวที่เงินที่จะเข้ามาในรูปแบบภาษีหรือรายได้อื่นๆของรัฐเนี่ย
อืม
มันควรจะมีมามากกว่านี้ละ
อืมอืมอืม
หรือลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นด้วยการร่วมทุนกับเอกชน หรือว่าหาโมเดลอื่นๆที่เป็นการร่วมพัฒนาคู่ค้ากับต่างประเทศ
อืม ครับ
มันต้องคิดถึง business model ใหม่รวมถึงการคิดว่าไอ้การลงทุนที่เป็น mega project อ่ะ มันสามารถลดขนาดแต่ขยาย impact ได้ไหม
อืมอืม
อย่างเช่นเราบอกเมื่อก่อนเราต้องสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่เป็น hard infrastructure ใหญ่ๆ
อืมอืมอืม
บางทีถ้าเราไปลงทุนกับอะไรที่เป็นดิจิทัลหรือเป็นนวัตกรรมได้ไหมอย่างเช่นลงทุนเรื่องของศูนย์พัฒนาศูนย์ทดสอบวัสดุศาสตร์
อืมอืมอืม อ่า
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่อาเซียนยังขาดอยู่
ครับ
หรือแม้แต่เรื่องของ rare earth ที่เราพูดถึงเนี่ยตอนนี้จีนผูกขาดอยู่แต่จริงๆมันมีช่องให้เราสามารถพัฒนาเป็น ศูนย์ที่แปล rare earth ให้กลายเป็นตัวที่มีมูลค่าได้ มันมีหลายเรื่องที่เราทำได้ที่คนอื่นเขายังไม่ทำเพราะฉะนั้นการมองแบบนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือวินัยทางการคลังของเรามันต้องเร่งเรื่องหารายได้
ครับ อืม
รายจ่ายเราลดไม่ได้หรอก
ครับ
แต่ต้องกึ่นรัฐบาลยังอยู่ที่ความสามารถในการหารายได้ไม่ใช่การจ่าย
โอเคชัดเจนผมถัดมาอีกประเด็นครับอาจารย์คิดว่า ความคุ้มเงินถ้าจะเดินหน้าจริงตามแผนที่ประกาศเอาไว้จริงคุ้มไม่คุ้มครับ
คือถ้ารับใครเข้ามาก็ได้นี่บอกเลยไม่คุ้ม
อืม
แล้ว120,000 ล้านถ้าทำแบบนี้เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่า
อืม
แต่ถ้ามันมีกระบวนการเลือกที่มีระบบแล้วก็พิสูจน์ว่าคนที่เข้ามาอย่างน้อยสัก 80% ละมันมีหลุดมาบ้างแหละไม่เป็นไร
ครับ
เข้ามาแล้วเนี่ยสุดท้ายเขามีความสามารถในการสร้างรายได้ในอนาคต
อืม
หลุดจากวังวนได้จริงอันนี้ต้องบอกโคตรจะคุ้มเลย
ครับเพราะฉะนั้นมีความหมายว่ามีก็ได้แต่ต้องมีเงื่อนไขและเงื่อนไขนั้นก็คือการคัดกรองว่าใครควรที่จะได้รับมาตรการให้ความช่วยเหลือตรงนี้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
คำถามที่ถอยไปอันนี้คำถามที่โง่ที่สุดเลยครับอาจารย์ ทำไมรัฐบาลจึงคิดทำสิ่งนี้ไม่ใช่แค่รัฐบาลเดียวนะครับก่อนนี้ก็เคยมีความคิดที่ว่าจะซื้อหนี้เข้ามาปลดล็อกให้ประชาชนมีภาระน้อยลงแต่อาจจะนำไปสู่เรื่องวินัยทางการคลังและวินัยส่วนบุคคลทำไมเขาถึงได้คิดทำเรื่องนี้ขึ้นมาครับ
เจ็บแล้วจำ
อืม
คนกำลังเจ็บมีคนไปช่วยเขาก็จำได้
อ่า
เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของมิติทั้งเศรษฐกิจและการเมืองคู่กัน แล้วอย่าลืมว่าเราต้องเข้าใจว่าทุกรัฐบาลเขาจะมีกรอบระยะเวลาที่เขาดำรงตำแหน่ง การทำมาตรการที่กว่าจะเห็นผลอีก10 ปีข้างหน้าไม่รู้ใครจะเคลม
อ๋อ
แต่มาตรการอะไรก็ตามที่ทำให้คนที่เจ็บอยู่จำเขาได้อะ มันจะพาเราไปได้ตราบใดที่ประเทศไทยยังมีเรื่องปัญหาพื้นฐานเรื่องโครงสร้างเศรษฐกิจเรื่องความเหลื่อมล้ำเรื่องของคุณภาพการศึกษาคุณภาพคนนโยบายเจ็บแล้วจำช่วยคนเจ็บให้จำเนี่ยมันยังจะกลับมาหาเราต่อไป
โอ้โหและที่ผ่านมาเขาจำไหมครับอาจารย์เพราะว่า
ไม่จำ
ผมขอยกตัวอย่างกรุงเทพมหานครเปลี่ยนคู่ตลอดเวลาเลยแสดงว่า
เขาพยายามจะเลือกแต่ว่าอย่าลืมว่าการเลือกของเรามันไม่ได้เลือกโดยใช้การคิดอย่างครอบคลุมแล้วก็ถามว่าคนไทยเจ็บแล้วจำไหมเจ็บแล้วจำแต่ว่าพร้อมจะเจ็บอีก
โอ้
อันนี้น่ากลัวกว่าเจ็บแล้วจำเจ็บแล้วไม่จำนะ
ครับ
คือรู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้แต่ก็ยังทำต่อเพราะว่าไม่มีทางเลือกอื่นให้เขา
ครับ
อันนี้แหละครับที่น่ากลัว
นะครับเพราะฉะนั้นสองเรื่องนี้เป็นมิติที่มีความทับซ้อนกันอยู่นะครับเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของวินัยการคลังเรื่องของการเมืองด้วยนะครับดังนั้นในการที่เราจะมองท่าทีนโยบายใดๆคงต้องพิจารณาให้รอบด้านอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวมาตรงนี้วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับ
ขอบคุณครับ
และถ้าเกิดท่านมีความสนใจเนื้อหาสาระทางเศรษฐกิจแบบนี้นะครับท่านสามารถติดตามเพิ่มเติมได้ที่เพจสาระดี Thai PBS และทุกช่องทางเลยของ Thai PBS สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
ติดตามรายการของ Thai PBS Podcast ได้ทางเว็บไซต์ www.thaipbspodcast.com แอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast รวมถึงฟังผ่าน Podcast ช่องทางอื่นๆ Spotify YouTube Apple Podcast และ SoundCloud